ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนลายมือกากบาท ระวัง ดวงแรง บุญกุศลสร้างมาเยอะ อดีตเป็นนางฟ้า เป็นเทวดา เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ บุญกุศลท่านทำมาดี คนลายมือกากบาท บุญกุศลสร้างมาเยอะ อำนาจบารมี วาสนา อดีตชาติเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า ลงมาจุติ สร้างบุญสร้างกุศล ระวังในที่นี้ก็คือ ระวังที่จะลืมสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยบุญวาสนาที่ท่านสร้างมา เหมือนจะทำให้ท่านหลงละเลง หลงละเลงในความสวย ในความสวยงาม ในความงดงาม ผิวพรรณผุดผ่อง หน้าตาดี แช่มชื่น จิ้มลิ้ม ไปไหนมีแต่คนรัก มีแต่คนหลง มีแต่คนเยินยอ ดวงชะตาของท่านจะประสบความสำเร็จตลอดชีวิต เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นกับโชคชะตาของแต่ละท่าน แต่โชคชะตาของคนลายมือกากบาท อดีตชาติเป็นเทวดาและนางฟ้ามาเกิด สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในปีนี้ โชคชะตาในปีนี้ ตกตำแหน่ง มุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปทางหน้า ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ระแวดระวังในคุณงามความดีของท่าน แล้วท่านจะประสบความสำเร็จดังใจหมาย ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสิน ร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปด้วยดี ดวงชะตาช่วงนี้เฉลียวฉลาด กล้าหาญกล้าได้กล้าเสีย ฉลาดจนกลัว ศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ แต่ถ้าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่น กลัวแทบจะทนไม่ไหว กลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตา ดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผัน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ อย่าหันมองไปข้างหลัง จงมองไปข้างหน้า ดวงชะตาจัดแจงไปทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะอำนาจบารมี วาสนาบังเกิด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง เอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่อย่างไรก็ตาม แต่ จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมาย เข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือ ความแน่นอนคือความร่ำรวย เกิดขึ้นในโชคชะตา เราไม่ได้อวย เราไม่ได้สนใจ แต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดู เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวัง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ ความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินจะโยกย้ายไปถึงต่างแดนไกล ผู้คนจากแดนไกล หรือท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน จะนำโชคลาภมาให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ big big order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสก็มาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทุกคนจะมีความแช่มชื่น ดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาว เหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่ง ไม่ใช่ดาวตกนะคะ แต่ว่าเป็นดาวพุ่ง ดาวรุ่ง พุ่งทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย สุขสกาวบนสวงสวรรค์ แสงสว่างจะสว่างลงมา พระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น ราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญ บุญกุศล วาสนาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวหน้า ก้าวกระโดด เจริญรุ่งเรืองจนทำให้ท่านรู้สึก อิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาของท่านตกต่ำแย่จะเป็นดอกไม้แห้ง ดอกไม้แห้งนั้นกำลังที่จะโดนน้ำชโลม จะมีกลีบไม้ขึ้นมางอกงาม ทำให้ท่านแช่มชื่น ราบรื่นสมหวัง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนกับไม้แห้งกำลังจะผลิบาน น้ำกำลังพัดเข้ามาแล้ว ช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามา เพราะฉะนั้นรีบโกยได้ รีบโกย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ท่านควรที่จะต้องใช้แว่นขยายส่องดูดวงชะตา กับเลนที่ดี เลนร้าย จัดแจงตามแบบแผน ใช้ไม้บรรทัด กับปัญหาต่างๆ เส้นชะตาชีวิต เป็นเส้นที่เรียบร้อย ขอบอกได้เลยว่า ชีวิตราบรื่น เป็นไปด้วยดี ผู้คนต่างๆ ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็น เพราะฉะนั้นให้ท่านทำไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปสนใจ ชะตาของท่านตกตำแหน่งวาสนา จึงถือว่าบุคคลผู้นั้นเป็นตัวของตัวเองสูงมาก มีผลดีและผลร้ายเกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุข อายุยืนยาว หลักฐานแห่งความสำคัญเกิดขึ้น โชคชะตาที่ดินอุดมสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จ ท่านจะทำสิ่งใดก็สมปรารถนา มีความสุขในชีวิต และมีความรักที่สงบ โชคชะตาไม่ค่อยมีศัตรู ในช่วงนี้ถ้าดวงชะตาของท่านเป็นไปในลักษณะนี้ ปล่อยไปตามดวงชะตา อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง ถ้าดวงชะตาของท่านไม่เป็นไปตามลักษณะนี้ ให้หมั่นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งกรรมฐาน เพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาซึ่งตกเอาจริงเอาจังกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง การเอาจริงเอาจังเป็นเรื่องที่ดี ความสำเร็จ ความสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ว่าการตึงเครียดมากเกินไป ควรที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจ ไปท่องเที่ยว ไปรับทรัพย์ หรือโชคจะเกิดบุญที่มากกว่า ดวงชะตาจะเดินเรื่องราวต่างๆ ได้แบบง่ายๆ ถ้าท่านปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง การตึงเครียดไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป แต่ว่าไม่เครียดเลยก็ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเกิดขึ้น มีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมี วาสนา ความสุขสมหวังจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ทั้งนี้ท่านจะต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังอย่างเด็ดขาด ตั้งใจมั่น อย่าวอกแวก อย่าพูดคุย อย่าเจรจากับใครแบบง่ายๆ ใครจะมาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาของท่าน ไม่ควรที่จะต้องสนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมี วาสนา ความสวยสดงดงาม หน้าตาดี จะโดดเด่นเป็นโชคชะตา ใครบางคนจะเข้ามาจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆ มีใครมามอบเงินให้ มีใครจะเข้ามาเจรจาต่อรอง เกิดความมั่นคง มันไม่มั่นคงสักที หรือว่าอะไรสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกแห้งเหี่ยว แต่ว่าโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว ตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาด 9 งวดติดก็ได้ ใครบางคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ท่านควรที่จะต้องดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดี ในชะตาที่รวยไม่รู้ตัว ก็ต้องระวังเหมือนกัน ที่มีข่าวดีและข่าวร้ายปะปนกันไป ด้านบวกให้สังเกตพลังด้านบวกให้ดี ด้านลบให้สังเกตพลังด้านลบให้ดี เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัด หากท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบ ยังเอามือเข้าไปรับเอาอีก อาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ดังนั้นโชคชะตาช่วงนี้อยากได้มีการแลกเปลี่ยน ชิงไหวชิงพลิบ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง จะสมหวังดังใจหมาย ท่านพบกับความสุข ความเจริญ ในเมื่อเป็นนางฟ้า เป็นเทวดา มาจุติแล้ว สร้างคุณงามความดี เร่งสร้างปฏิบัติธรรม คุณงามความดีให้มากที่สุด กิเลสต่างๆ ให้ปล่อยวางได้ ก็ปล่อยวาง เรื่องบางอย่างไม่มีจีรังยั่งยืน แต่ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ท่านสุขสมหวัง ร่ำรวยทันทีทันใด บุญกุศลเบิกมาใช้ อำนาจบารมี วาสนาจะร่ำรวย ปี 2567 นี้ สาธุ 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 หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญ ชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ